สวัสดีครับแอดมินสวัสดีมิตรรักนะครับผมแล้วก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับพี่น้องหลังจากเมื่อวานนะครับผมปู่ทองคำให้ตัวเลขมานะครับผมพี่น้องเป็นเลขแปดเก้านะครับผมเน้นแปดเก้านะครับผมแล้วก็ลองศูนย์เก้านะครับพี่น้องแล้วก็เก้าสามนะครับผมปู่ก็แจ้งตัวเลขมาเพิ่มนะครับผมให้กันไว้นะครับผมพี่น้องเผื่อพี่น้องจะไม่ได้พลาดนะครับผมเนาะปู่ก็แจ้งตัวเลขมากันไว้นะครับผมเนาะแอดมินก็จะเอามานำเสนอนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผมเพื่อจะเก็บไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องเพื่อจะเก็บเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่นะครับผมพี่น้องในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมสำหรับพี่น้องที่ไม่สนใจก็เลื่อนผ่านได้นะครับเนาะบ่ว่ากันนะครับผมสำหรับพี่น้องที่สนใจก็อย่าลืมกดติดตามเนาะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนในแอดมินในเด้อนะครับผมเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมแอดมินก็มีนำเสนอนะครับผมเลขที่ปู่ให้เพิ่มนะครับผมเป็นเลขห้าสองนะครับผมกับเลขหกห้านะครับผมเนาะห้าสองสองห้านะครับผมเนาะนะครับผมนะครับก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมเนาะนะครับผมก็พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมเนาะก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดมินในเด้อนะครับผมเนาะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับผมให้แอดมินนะครับแล้วพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมเนาะพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีทุกท่านนะครับผมไปเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมเนาะแอดมินได้ตัวเลขเด็ดดีๆมากก็จะเอามานำเสนอพี่น้องต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน